กราบนมัสการครับ
สาธุโยม
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านพระครูปลัด
สมพร
สมพรนะครับพระอาจารย์จำวัดที่ไหนนะครับ
อยู่ที่สำนักป่าพระธรรมยานุนี
จังหวัด
จังหวัดนครปฐม
อ๋ออยู่จังหวัดนครปฐมนะครับท่านพระครูครับที่เดินทางมาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิยุตรัตนวัฒน์เช้านี้เป็นอะไรฮะ
เป็นมะเร็งในสมองอยู่
มะเร็ง
มะเร็งในสมอง
ในสมอง
ใช่
ท่านพระครูรักษายังไงมาฮะ
ก็ผ่า
ผ่าแล้ว
แล้วใช้แสงแล้ว20 30 กว่าครั้ง
30 กว่าครั้งนะ
คีโมด้วย
คีโมด้วย แล้ว
ก็ไม่หาย
ท่าน ไม่หายนะ
ไม่หาย
แล้วท่านพระครูทราบยังไงว่าที่วัดสระแก้วเรามียาสมุนไพรครับ
ก็ไปร่วมงานท่านที่ศาสตราจารย์บรรจบ
อ๋อไปงานศาสตราจารย์ดร.บรรจบ
บรรณรุจิ
บรรลุจิตที่จังหวัดราชบุรี
ราชบุรี
อ๋อท่านเคยไปที่นั่นมาแล้ว
เคยไปใช่ใช่
นะครับ
เคยไปเราป่วยเราก็เลยไปเขา ไม่ได้ทำแล้ว
ครับ
ก็เลยมาที่นี่
ครับ
อาตมาก็ไปผ่าจนนี่ออกจากโรงพยาบาลมา จากโรงพยาบาลศิริราชมาพักที่วัด
อ๋อ ครับ
ก็เลยหาโอกาสมาวันนี้แหละโยม
ครับก็สาธุครับได้มาสนทนากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิยุตรัตนวัฒน์แล้วยังไงฮะ
ก็ ก็เข้าใจเยอะเลยท่านก็เมตตา
เข้าใจเยอะเลย
ก็เมตตาแต่ในด้วยวิบากเรา
นะ
ต้องใช้ไปอ่ะก็เลยผ่าแบบ ผ่าหมดไป2 ล้านโยม
หมดไป2 ล้าน นะฮะ
แค่ผ่าเนี่ย2 ล้าน
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่ผ่านี่
หมอ ผ่าครั้งแรกเนี่ยแหละโยม
ครั้งแรกนะ
แล้วก็ฉายแสงด้วยคีโมด้วย 30 เที่ยว
คือ สายแสงด้วยคีโมด้วย
30แสง
30 แสง
หมออันดับ2แห่งเอเชีย
หมออันดับ2ของทวีปเอเชียเลยมารักษาหลวง
เลย มาผ่า
ท่านพระครูนะ
แล้วก็ฉายแสงจนครบหมด สุดท้ายก็ไม่หาย
ไม่หาย
มันเลยก็เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
วันนี้สิ่งที่ได้มาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้ว
ก็มีความหวังขึ้นแล้วก็
นะ มีความหวังมีกำลังใจนะ
มีกำลังใจ
ท่านพระครูนะ
ท่านก็บอกว่าหาย
หาย อยู่ที่ตัวท่านพระครูแล้วล่ะ
แต่นี้ด้วยความที่เราเป็นพระเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นธรรมดาของสังขาร แล้วพอป่วยพวกนี้ใช้ขันติธรรมดาไม่ได้ ต้องใช้เขาเรียกว่าสังวรขันติ
ครับ
ก็คือมันต้องทนทุกส่วนของร่างกาย เพราะว่ามันฉายแสงมัน
โอ้โหมันรุนแรงนะ
รุนแรง แล้วมัน
ครับ
ปวด
ปวดทรมาน
ทุกตัว
แล้วท่านพระครูรับกิจนิมนต์อะไรได้ไหมช่วงที่ไม่สบายเนี่ยฮะ
ไม่ได้รับเลย
โอ
ไม่ได้รับเลยก็อยู่กับวัด
้ ครับ
แต่ใช้ค่ารักษาค่าผ่าตัดค่าฉายแสง ฉายแสงเครื่องฉายแสงเขา230 ล้านนะโยม อาตมาใช้ค่าผ่าตัดค่ารักษา2
ค่าผ่าตัด
ล้านกว่าบาท
2 ล้านกว่าบาท แล้วก็ปัจจุบันนี้ได้มียามาฉันที่วัดนะฮะ
ก็ให้สเตียรอยด์มาฉันจะหน้าบวมเนี่ย
สเตียรอยด์
ฉันจะหน้าบวมเนี่ย
หน้าบวมหมดนะฮะ <laughs>
<laughs> ทุกวันนี้ก็ยังฉันอยู่
ความทุกข์ความทรมานที่ได้รับผลวันนี้คืออะไรฮะท่านพระครู
ประจำเลย เป็นธรรมดาอยู่
เหรอ
เห็นมองเห็นเป็นธรรมดาอยู่ไม่เป็นไร
ครับสังขารนะ
มันเป็นภัยของสังขารอยู่แล้ว
ครับ
มันเป็นมรดกของสังขารที่ทุกคนต้องได้รับ
ครับ
แล้วเราใจก็เปิดกว้างที่ยอมรับความตาย ยอมรับความตายแล้วก็ความเป็นธรรมดาของชีวิต
ครับ
เกิดขึ้นเท่าไหร่มันก็ดับเท่านั้น
ครับเอ๊ะ
แต่สิ่งที่เราต้องอดทนก็คือ ต้องอดทนมากกว่าคนอื่น
ต้องอดทนมากกว่า
ทั่วไปเพราะว่า
ฆราวาสด้วยเนาะ ฮะ
เวทนาจากโลกมันสูง
ครับโอ้
อะไร
อันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ โรคร้าย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่เลือกนะฮะแม้แต่พระสงฆ์องค์เณร ก็ยังต้องเป็น
เป็นอยู่
แต่วันนี้สิ่งที่ ท่านพระครูได้พูดได้ก็คือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อว่า ท่านพระครูไปสูงสุดในมิติของการแพทย์ระดับมือสองของเอเชียและทำไมวันนี้หลวงพ่อถึงกลับมา
ใช่ ก็รู้ว่า
อยากจะมาฟื้นฟูด้วยสมุนไพรฮะ
สงสารคนที่ป่วย ถ้ารู้เท่าทันมารักษาแผนโบราณดีกว่านะ เพราะด้วยความที่อาตมาเป็นคนชอบศึกษาไง
อ๋อ
ว่าเราอายุ60แล้ว โลกเขาพัฒนาเขาบอกว่าอาจารย์รู้ไหมว่าโลกเขาพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือไปเนี่ย แค่เครื่องฉายแสงแค่เอ็กซเรย์ของอาจารย์เนี่ยราคาต้อง230 ล้านแล้ว
230 ล้าน
230 ล้านแล้ว
แค่เครื่อง
แค่เครื่องฉายแสงเราอะ
สายแสงเนี่ยนะ
นั่นแหละ เราก็เลยบอกของเขาแพงจริงมันอาจจะดีเราก็เลยใช้ทั้งกายทั้งจิตเราทั้งชีวิตของการเรียนรู้เข้าไปลองดู ว่าสุดยอดของความทันสมัยมันหายไหมที่สุดมันก็ไม่หาย
สาธุ
จะมีโอกาสบอกให้ญาติโยมว่าถ้าป่วยไข้รีบมารักษาแผนโบราณ จะดีกว่า อย่าไปเสียตังค์เอาตังค์เก็บไว้ใช้ชั่วลูกชั่วหลานดีกว่า อาตมาเนี่ย
สาธุ
เสียไป2 ล้านกว่าบาทเนี่ย เสียไปเฉยๆเลยเนี่ย ถ้าเอาตังค์เก็บไว้มันจะดีกว่า โยมเพราะว่า
ครับ
มันมีโอกาสหายแล้วเขาก็ไม่หายด้วยแถมยังบอกว่าอาตมาจะอยู่มีชีวิตอยู่ได้ประมาณอีก8 เดือนเอง
อีก8 เดือน
8 เดือน
ครับ อันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเราถือว่าแพทย์แผนไทย สมุนไพรทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัย ยังเป็นที่ต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ชีวิตของคนเรานั้นเกิดจากธรรมชาติใช่ไหมฮะต้องรักษาบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติคือสมุนไพรใบยาวันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับต่อให้การแพทย์เจริญขนาดไหนแต่โรคภัยไข้เจ็บบางครั้งมันต้องอาศัยจากพื้นฐานสิ่งที่อยู่รอบข้างก็คือสมุนไพรใบยาด้วย
ใช่
และก็ความเชื่อความศรัทธาในสิ่งนี้ครับไม่ว่าจะสิ่งที่เป็นประวัติอันยาวนาน นะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนี่เคยใช้สมุนไพรใบยารักษาผู้คน นะทั้งหมู่บ้านหลวงปู่สุขแล้วก็หลวงปู่ชีวกกุมารพัฒน์ด้านหลังของเรานี่คือเจ้าตำรับเรื่องของสมุนไพรใบยาเราอยากให้ทุกคนเชื่อและศรัทธาในสิ่งนี้อย่างท่านพระครูเองนะครับไปสูงสุดแล้ว วันนี้ต้องกลับมาที่สมุนไพรใบยา มันบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับ
ทิ้งหมดเลยโยมอาตมาไม่กินทั้งซีคีโม ไม่ฉายทั้งแสงไม่อะไร
อ๋อนี่ไม่รับแล้ว
ไม่ทำแล้วไม่ทำ อาตมาหยุดกินแล้วผม เพราะแล้วเขาฉายแสงยังไงที่สุดเขาบอกว่าก็แค่ยืดอายุเรา
อ๋อยืดอายุนี่คือเท่าที่เราศึกษาเพราะท่านพระครูเนี่ยเป็นผู้ที่ศึกษานะ
ใช่
อยากจะไปมิติสูงสุดแล้วก็รู้แล้วว่าคำตอบคือยืด เวลาเท่านั้นเอง
นี่อยากบอกว่าคนที่เป็นแล้วนะหันมากินยาสมุนไพรดีกว่า ประหยัดทั้งเงินแล้วก็พระท่านจะมีจิตเมตตา อนุเคราะห์ แจกจ่ายยาเป็นเภสัชทานเป็นทานบารมี
ช่วย โอ้ครับ
แล้วก็ดีมากโยม
ครับ
แต่เพียงแค่เราเปิดใจให้กว้างแล้วก็ มากินยาสมุนไพรของเราดั้งเดิมจะดีกว่า
ครับ
อาตมาตั้งแต่แรกก็อยากจะกินยาอย่างเงี้ยแต่ด้วย พอมันป่วยปุ๊บเขาเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเขาผ่าเลย มันเพียงแค่ 2-3 วันก็เรียบร้อยแล้ว
สาธุนะครับ
<laughs> มันก็เลยเป็นภาวะที่จำยอม
ครับ
แต่ตอนนี้พออาตมากลับมาถึงวัดอาตมาก็จะหยุดกินแล้วก็ มาทานยาของพระครูหมด
ครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ดูนะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดจากประสบการณ์ของท่านเองนะครับก็อยากบอกไปถึงญาติโยมทั้งหลายนะครับมีเงินมีทองนี่ล้านสองล้านเนี่ยมันไม่ได้หามาได้ง่ายๆต้องเก็บรักษาแล้วก็มาฟื้นฟูเรื่องสมุนไพรกันดีกว่า
สมุนไพรดีกว่า
ท้ายนี้อยากให้ท่านพระครูนะ บอกกล่าวไปยังญาติโยมทั่วประเทศที่ชมรายการอยู่สาธุครับ
ได้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ชม รายการของวัดสระแก้วอาตมาอยากขอแนะนำว่า ถ้าบุคคลใดที่ป่วยเป็นมะเร็งในสมองก็ดีเป็นมะเร็งอะไรก็แล้วแต่หันมาใช้สมุนไพรไทยดีกว่าโยมนะ ทั้งประหยัดด้วยแล้วก็หายแน่นอนและหายขาดด้วย ยาแผนปัจจุบันโยมให้อย่างเดียวเลยเราเป็นอะไรก็ให้กินเป็นกำๆเลยโยม ถ้ากินไปไม่ไตพังก็ กระเพาะพังกันไปด้านนึงอะโยม เพราะฉะนั้นสมุนไพรจะดีกว่า
ไอ้ตูนได้มานี่แหละที่ตูนมานี่แหละ
อาตมาก็ขอเจริญพรญาติโยมว่า หันมาทานยาสมุนไพร แล้วก็ อย่างวัดสระแก้วนี่ท่านแผ่เมตตาบารมีให้ยาเป็นทานเนี่ย แล้วก็คนขัดสนยากจนข้นแค้น ก็อยากก็มาช่วยกันทานยาถ้าใครที่มีกำลังก็ช่วยกันบริจาค ที่จะทนุบำรุงให้สืบทอดต่อไป อาตมาก็ขอเจริญพร
สาธุสาธุ